สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่ที่แชตเตอร์นะครับ นี่แชตเตอร์ ก็วันนี้ก็จะเงียบๆหน่อยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ที่โรบินสันหลังจากเลิกเรียนแล้ว วันนี้วันศุกร์ นี่คนก็จะเงียบๆหน่อยครับ แต่มาก็ต้องเว้นระยะห่างนะครับเว้นระยะห่างห่างมากเลยครับวันนี้ห่างมาก กินกันอร่อยอร่อยนะครับ เด็กๆ อร่อยมาก อร่อยมาก
ผมยังเห็น
อร่อยไหมครับ ลูกพอสอร่อยไหมครับ
อร่อย
ชอบไหมครับ ชอบไหม
ชอบมาก
รสชาติเป็นไง เข้มข้น
เข้มข้นทำด
หอมอีร่อยกรอบอ่ะลูกพีชละครับแฝดพี่อร่อยไหมครับ อร่อยไหม
อร่อย
มาอีกไหมมาอีกไหม
มาอีกตุ๊กตาทุกวัน
ถ้ามีโอกาส วันนี้วันศุกร์วันนี้วันศุกร์มีความสุขมีความสุขแล้วเจเจ้ล่ะเจเจ้อร่อยไหม
ในทีจะชอบ สนุก
เจเจ้อร่อยไหม นี่ไก่ทอดไม่มีกระดูก แต่ตอนนี้ไก่มัน ความอร่อยนะครับ
แต่มันเผ็ดมาก
นักเก็ตนักเก็ต แล้วอยู่ที่ไหนครับ เด็กๆอยู่ที่ไหน
ที่โรบินสัน
โรบินสันกำแพงเพชร
ใครอยากมาที่นี่ก็มาได้ค่ะ
ใครจะมาเที่ยวก็มาได้เนาะ มาได้ คนไม่ค่อยมีปลอดโปร่ง
อย่าเพิ่งมา นะ ใครอยากมาเที่ยวที่นี่ก็มา
อะไรอร่อยครับลูกพีชเมนูอะไรอร่อยครับ เมนูอะไรลูก ไก่ชิ้นไม่มีกระดูก หรือว่านักเก็ต หรือว่าฮอทดอก
ไม่ต้องอยากเลย
อะไรอร่อย ไก่ไม่มีกระดูก
นักเก็ต
อ๋อนักเก็ตนักเก็ตอร่อย ชอบเมนูนี้เนาะนักเก็ตอร่อย เจเจไม่สนใจเจเจกินอย่างเดียว โอเค วันนี้จบที่แชตเตอร์โรบินสันนะครับ สวัสดีครับ